เอาผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนี้เราก็จะมาครับ ชมย้อนหลังภาพเมื่อวานครับวันที่ 2 มกรานะครับ ระหว่างเมืองทองพบกับ อุทัยธานีนะครับผมก็นี้ ก็เป็นรายชื่อของเมืองทองนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็นี่ชื่อของอุทัยธานี FC นะครับ ในรายการช้าง FA ครับนั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามันจริงๆครับผม นะครับก็ถือว่ามันมากๆเลยครับผมนะครับก็ จะเริ่มเกมให้ผมเริ่มคิกออฟกันที่สนามธนดลสเตเดียมของผมครับ เปิดยาวทีมานะครับผมเปิดยาวมา แล้วนาทีต่อมาครับ เนี่ยผมแล้วก็นาที14ครับเมืองทองเกือบโดดเดี่ยวของอาร์เยครับแล้ววรวุฒิตัดบอลได้ทันทีครับ แม่ อาร์เยนี่ถ้าหลุดได้นี่คือโอกาสจบสกอร์นี่คือเข้าแน่ๆครับผมครับ แต่วรวุฒินี่ก็อ่านเกมดีมากๆครับผมมาตัดบอลแล้วก็ยอมเสียไปถึงให้กับทีมไปครับแต่ก็ไม่ได้เสียใบแดงนะครับก็ มาเป็นซาดอนมิซาเยฟลองยิงลูกนี้แล้วยิง บอลมันออก ค่าออกหลังไปครับเป็นลูกเต็มมุมครับผม นาที21นะครับ22ครับผมขออภัย กระโดดทานโตครับมาให้กับชิโกซี่ครับชิโกซี่ทางด้านซ้ายครับชิโกซี่แล้วล็อกมาล็อกแล้วก็ยิงเลยทันที ไม่เข้านะครับ และนาทีที่27ครับผมเป็นโอกาสของอุทัยธานีแล้ว ชิโกซี่โดนโอลาโรชาโอ้โหเกือบยิงเข้าอีกแล้วครับถ้าบล็อกของทางไม่ทันนะครับ นะครับตอนนี้ผมหลุดเดี่ยวมาแล้วแม่ครับ ความเร็วมีอยู่แล้วครับโอ้โหแล้ว ยิง แล้วผมแล้วก็ โดนบอลนะครับ โรชานะครับผม นาทีที่31ครับผมเมืองทองเกือบได้ลูกขึ้นนำครับ มาทีมเมืองทองครับผมเมืองทองแล้วเปิดโดยวิเทพแล้วก็ วิลเลียมป๊อป ไม่เข้านะครับ ไม่ให้มุม กันเยอะเกินไปนะครับโอ้โหเกือบลูกขึ้นนำครับของวิลเลียมป๊อป ดูผมมงแล้วไม่มีใครประกบด้วยแล้วก็มงโอ้โห ผู้รักษาประตูนี้ไปแทบไม่ทันแล้วนะครับ แล้วมาทางด้านขวา นาที39ครับผมวิลเลียมป๊อป โอ้ทำฟาวเลยครับโอ้โห เสียใบเหลืองไปเลยครับวันนี้ครับ นั่นเลยครับเสียใบเหลืองไปเลย และนาที40นะครับ ดูผมต้องยอมตัดผมเพราะ นาทีทีนี้ครับผม ซอยไว้ทันทอนแล้วเปิดฟรีคิกไปแล้วซอยไปเย็บ วิลเลียมป๊อปยิงแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับจากวิลเลียมป๊อปนาทีที่41นะครับ จากฟรีคิกครับผมแม่ของสรวิทย์พานทองนะครับโอ้โหถือว่าเปิดให้กับเพื่อนในสวยมากๆครับผมครับ เปิดแล้วบอลมัน เข้าไปพอดีถึงบิซาเยฟแล้วก็ ป๊อปนี่ดึงหลบมาแล้วคล้องหลบมาแล้วก็ยิงด้วยนะครับ สุดๆเลยผมเท้าซ้ายของเขา นะครับเมืองทองบุกมานำนะครับ จังหวะนี้ครับผม แล้วจบเกมก็ครึ่งแรกไปก็เมืองทองก็นำอยู่1-0นะครับผม แล้วนาทีที่52นะครับ เป็นอุทัยธานีเกือบได้ลูก ฟรีครับจากเมืองทอง วีเทพป้อมพันธ์ครับ จับบอลไม่อยู่แล้วบอลกระเด้งเข้าไปที่ลิคาโดซันโตสครับ เกือบนะครับผม ตรงนี้ครับเปิดมาไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าชายมงให้แล้วเวเทพจับบอลไม่อยู่ครับแล้วก็บอลมากระเด้งแล้วซันโต ยิง โอ้โหครับผม ดีครับที่เขายิงไม่เข้านะครับถ้าเข้านี่คือต้องโวยกันแล้วครับตรงนี้ครับ และมาที่ณรงค์จันทเวชครับผมเปิดมาฟรีตรงนี้ แล้วก็ยิงสูตรว่าลูกสูตร ไม่มีใครเข้านะจังหวะนั้น คิดว่าเข้ากันนะก็เลยไม่ได้เข้านะครับ ครับผม มาที่ณรงค์จันทเวชแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห หลบให้ด้วยครับจังหวะนี้ครับ มาครับมาทางซ้ายนะเปิดลูกนี้พี่พงษ์นี่มงคลยังไงมงคลทศไกร ก็เจอทีมการนะครับแล้วก็ยิงข้ามคานออกไปครับโอ้โหจิตปัญญานะครับจังหวะนี้ นะครับผม จังหวะที่หลุดมาแล้วมงคลไม่ยิงนะครับ ทางนาที74ครับผมเมืองทองกลับได้ลูกขึ้นนำอีก 2-0 ครับ เวเทให้กับป๊อปแล้ว มากระโดดข้าม ไม่ได้ครับแล้วก็บอลยังอยู่นะแล้วก็ตีลังกาครับแต่ก็บอลมัน เหินข้ามคานออกไป แล้วผม จะ ยกข้ามแล้วก็ อากาศเดินจอยอากาศแล้วก็ยิง และเมเทพยิงฟรีคิกตรงนี้ครับวิลเลียมป๊อปจนได้อยู่วิลเลียมป๊อปยังไง ซาดอ รอลองยิงเลยติดแล้วเนี่ย โดนทำฟางครับตอนนี้ไปลูก แหม กัปตันไม้ครับ พัฒนาภายนุ่มนี่ครับผมกลับมาเยือนทีมเก่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ คาโตซันโตสแม่พีรพงษ์เรือนนินต้องออกแรงเซฟเลยฮะจังหวะนี้ซุปเปอร์เซฟของพีรพงษ์เรือนนิน ครับผม จังหวะนี้ครับโอ้โหเกือบ ตีเสมอกับทีมได้ผม นะครับ แล้วก็ เปิดออกไปโอ้โห แล้วเปิดมาที่ตรงนี้ เกือบเข้าครับเปิดมุมตรงนี้ครับ มงคลทัตไกรครับแม่เกือบทำให้ได้ 1-1 ครับจังหวะนี้ครับแต่ก็บอลมันออกไปแล้วบุญทวียิงลูกนี้โอ้โห บาบุตี้ต้องเซฟเลยฮะจังหวะนี้ครับ ดูผม ชะลอจับบอลได้แล้วชะลอกลับมา ชะลอให้บอลคืนหลังมันนั้นกันไปแล้ว บุญทวีก็ตามมานั้นได้ แล้วก็นาทีต่อมาครับนาทีที่83ครับเกือบได้จุดโทษครับผมจากอุทัยธานีแต่ก็ไม่เป็นจุดโทษนะครับ เพราะเหลี่ยมของบุญทวีดีกว่านะครับผม นนพัฒน์ไม่ทันแล้วด้วยนะครับ นาทีต่อมาครับนาที84ครับผม ทีมเย็นมาได้ตัวเตะเสมอครับจาก ภัทรพลโอ้โห สุดสวยครับจังหวะนี้ครับตัวสำรองลงมาครับเป็น super sub เลยครับผมตอนนี้ครับ พีรพงษ์นินขาตายด้วยครับตอนนี้ครับแหม สุดสวยจริงๆครับผมจังหวะนี้ครับ นะผมแล้วก็ลองปั่นแล้วลูกนี้โอ้โหบอลมันฮุบเข้าพอดีเลยครับ เป็น1-1นะครับนาทีที่84ครับผมตีเสมอได้ทัน เวลานะครับอุทัยธานี หลังจากนั้นมาครับเมืองทองก็บุกเอาครับเนี่ยครับ มาที่สะดอให้กับวิลเลียนป๊อปยิงโอ้โห ไม่เข้านะครับ แม่ถ้ายิงเข้านี่คือซุป แบบเป็นซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์นี่เลยครับซุปเปอร์แมตช์นะ <laughs> ทำให้ทีม ชนะได้ครับถ้าอย่างนี้นะเข้าครับแล้วก็ มงคลไม่เล่นแล้วให้ครับ ไม่เข้านะครับ ครับผมโอ้โหปั่นตรงนี้ แล้วก็เวลา5 นาทีครับครึ่งเวลาท้ายของครึ่ง แรกแล้วยิงโอ้โห เกือบเข้าครับจังหวะนี้ครับ super save ของพีรพงษ์เนินนินเลยครับตอนนี้ครับครับผม แล้วลอง บงศกรเวเทพไม่เข้าบอลแล้วหลบนั้นได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหแต่ยังดีครับที่มาละเกมส่วนของเมืองทองนี้ครับผมเกือบได้ประตูขึ้นนำ วิลเลียมป๊อปแทงให้กับ บุญทวีเทพวนแล้วแตะหลบมา บุญทวีหลบมาแล้ว ยิงเข้าไปแหม่ก็ล้ำหน้านะครับโอ้โหถ้าเข้านี่ สุดๆเลยครับเกมจะจบเลยทันทีครับ แม่ ก็จบครึ่งมาหลังไปก็ทดเวลา5 นาทีผมต่อเวลาพิเศษอีก ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นป๊อปยิงลูกนี้ชนคานครับโอ้โห ชนคานจังหวะนี้ของเลียมป๊อปนะครับผม ปั่นอ้อมมาแล้วชนคานครับโอ้โหสามเหลี่ยมด้วยจังหวะนั้นนะผม แล้วลองยิงแล้วก็ปั่นโค้งโอ้โหสามเหลี่ยม แล้วก็เวเทพลอง นับติดบล็อกแล้ว แปมาให้ลูกนี้แล้วพีรพงษ์นี้จัดบอลไม่อยู่แล้วเลคาโตซันโตสเรียบร้อยครับโอ้โห101 นาทีครับ เลคาโตซันโตสให้กับอุทัยธานีแล้ว1-2นะครับโอ้โห ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมได้แล้วครับจังหวะนี้ครับ แม่ จังหวะนี้ผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่พีรพงษ์นินออกมาตัดบอลไม่โดนนะครับแล้วก็ โดนลงโทษเลยนะครับโอ้โห ดูครับผม แล้ว หยอดมาให้อย่างสวยแล้วแปรลูกดีเรียบร้อยครับ2-0 1ครับผมขอไป ผมแล้วก็แปรนิ่มๆเข้าไปครับผม บอลนี่เข้าบอลไม่ทันแล้วด้วยนะครับโอ้โห แล้วก็จบเกมนะครับเป็นเอาชนะของอุทัยธานีนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ อุทัยธานีก็สามารถหลุดไปได้8ทีมสุดท้ายครับไปพบกับ นครราชสีมามาสด้า FC นะครับที่บ้านของตัวเองนะครับผมที่ อุทัยธานีนะครับก็ในวันที่16นี้นะครับ และเมืองทองก็จะวันเสาร์นี้ผมเมืองทองก็จะพบกับการท่าเรือ FC นะครับผมใน วันเสาร์นะครับก็เป็นการท่าเรือครับผมบุกนะครับมาที่ธันเดอร์สเตเดียมผมก็ ถ้าใครชาวบ้านนั้นอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมให้กำลังใจแรงเชียร์กับเมืองทองกันด้วยนะครับผม ก็ นาทีก็แพ้บุรีรัมย์มา 1-0 นะครับแล้วก็ FA ครับ ก็ แพ้กับ อุทัยธานีก็2-1นะครับก็ถือว่าก็เสาร์นี้ผมเมืองทองก็จะพบกับการท่าเรือนะครับผมในศึกไทยรักวีโว่ไทยลีกนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยครับผมแล้วก็ BG ก็ชนะไป 2-0 นะครับผมการท่าเรือก็ตกรอบไปเช่นเดียวกันนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับ
ของเรา สนามเหย้าทันเดอร์โดมจึงโสภา ขอเชิญ พวกเรามา เชียร์บอลไทยให้ไปไกลดังใจฝัน เมืองทอง ลุยเข้าไป ยิงเข้าไป